ครับต้องขออภัยมากๆนะครับ ปีนี้นะครับคือมีภารกิจเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับทำให้ไม่มีเวลาที่จะมา ทำความสะอาดที่สวนก็จะรกรุงรังแล้วก็ไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอทดแทนด้วยสาระ เคล็ดลับดีๆนะครับ ที่ท่านจะหาที่ไหนได้ ยากมากนะครับ หรือไม่มีเลย มะม่วงแฟนซีต้นใหญ่นี่ก็ออก อยู่9สายพันธุ์นะครับ เป็นปกติออกดกทุกสายพันธุ์ครับ ด้านบนนั่นก็คือหิมะฤดูร้อน หรือที่เขาเรียกว่าเกาสงสามแล้วก็ R2E2 น้ำดอกไม้สีทองนี่ก็ บริเวณทางขึ้นนี่มี4ผลก็เหลือแค่3แล้ว น้ำดอกไม้สีทองกับเจ้า เขียวเสวยนี่2อย่างนี่รวมกันก็ประมาณร้อยกว่าผลเศษๆเยอะกว่าเขา ก็ นี่ก็ผิงกัวะเหวินนะครับ หงหลง พันธุ์ที่ดกที่สุดก็คือเขียวเสวยแล้วก็น้ำดอกไม้สีทองรองมาก็ เป็นจักรพรรดิแล้วก็ โอ้ลงลำบากหน่อย แล้วก็เขียวใหญ่เขียวใหญ่นี่เป็นพันธุ์ที่ออกผลง่าย ต้องเด็ดออกเสมอ ก็มันออก2รุ่นนะครับเขียวเสวยนี่ผลใหญ่นี่เก็บไปเกือบหมดแล้วรุ่นแรกอันนี้เป็นรุ่น2งาช้างแดงงาช้างแดงนี่ออกที่หลังเพิ่งเข้าสีนะครับ งาช้างแดงนี่ก็มีอยู่สัก30กว่าผลนี่แหละ จักรพรรดินี่ดก จักรพรรดินี่ดกลองๆจากน้ำดอกไม้สีทอง ก็ออก2รุ่นเช่นกันนะครับ คือมะม่วงแฟนซีนี่ผมชอบที่ว่า ของผมนี่จะมีทั้งสีแดงสีชมพู สีทองสีเขียว บางท่านก็ชอบแต่ประเภทสีม่วงสีแดง แต่มีสายพันธุ์หนึ่งหงไคเทอร์นี่ปีนี้ผลร่วงหมดเพราะว่า ช่วงติดผลประมาณ2เซน3เซนนี่ช่วงนั้นแดดร้อนจัดมากนี่ก็ งาช้างแดงเขียวใหญ่ ก็ออกทุกสายพันธุ์นั่นแหละครับ ยกเว้นหงไคเทอร์ที่ ร่วงหมด เดี๋ยวเสวยส่วนสาวงามไซซีนี่ก็ เพิ่งเข้าสีเช่นกัน ออกไม่พร้อมกันบางท่านก็ถามว่าเอ๊ะ ทำไมที่บ้านไม่ได้ รดน้ำช่วงฤดูหนาวแต่ทำไมถึง ปรากฏว่ามะม่วงออกสองรุ่นคือผมให้ข้อสังเกตหน่อยนึงเนาะ ว่า ตั้งแต่ 20 สิงหาถึง 20 ตุลาน่ะ มีแดดจ้าอยู่เพียง 3 วันคือ 17 18 19 กันยายนที่เหลือเป็นแสง แสงผ้ากระจายคือแสงที่ผ่านก้อนเมฆมา ทำให้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแทบตลอด ถ้าเป็นเรื่องของธรรมชาตินี่บางทีเราดูแลตามวิธีการแล้วก็ไม่ ออกผลพร้อมกันหมดนะครับออกดอกพร้อมกันหมดนะไม่ใช่อันนี้คือ แฟนซีต้นเล็กนะครับ9สายพันธุ์นี่ก็ออกอยู่6สายพันธุ์ งาช้างแดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขียวเสวยกับมันขุนศรีนะมันขุนศรี ส่วนนี้ก็ที่มีปัญหาว่า ผู้ขายบอกว่าเป็นการะเกดเป็นส่วนใหญ่แต่ผมว่าคงจะไม่ใช่หรอกเพราะการะเกดนี่ในโดยส่วนตัวผมว่าไม่ใช่ผลยาวอย่างนี้ ก็ออกดกมากต้นนี้ทำไว้3สายพันธุ์นะ แก้วขมิ้นการะเกด ผลยาวแหละ แล้วก็3ฤดู3ฤดูนี่ ถ้ามาอยู่รวมกับแก้วขมิ้นกับการะเกดนี่ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ ส่วน ที่ออกเป็นพุ่มเป็นพวงเยอะๆเลยก็คือ อกร่องพิกุลทอง โอ้ ออกพวงนึงก็7-8ผลเลยเยอะเยอะมากอกร่องพิกุลทองนี่ผมชอบนะ ผมว่ามันหวานหอมหวานไม่จัดหรอกแต่ว่ารสมันรสหวานนี่ผมว่าเข้ากันได้ดีจัง ต้นนี้ก็3สายพันธุ์นะ นี่ก็ มหาชนก อกร่องทอง แล้วก็เขียวสามรส เขียวสามรสนี่ผลใหญ่มันอร่อย ดก ส่วนต้นนี้ก็จะให้ความรู้นะครับ นี่เป็นต้นตอ ที่ทำจากมะม่วงกะล่อน ชั้นที่สองนี่คือแก้วลืมรัง แก้วลืมรังนี่กลิ่นก็คือมะม่วงกะล่อน การใช้ต้นตอมะม่วงกะล่อนนี่กลิ่นมะม่วงกะล่อนจะติดหมด คือพอถัดจากแก้วลืมรังเป็นมะม่วงแรด มะม่วงแรด ชั้นสองนี่ก็ อยู่ที่ชั้นสองนะ กินก็เป็นมะม่วงกะล่อนต่อจากมะม่วงแรดเป็นมันขุนศรีกินก็เป็นมะม่วงกะล่อน เพราะฉะนั้นเวลาซื้อ ต้นมะม่วงมาก็สอบถามเขาหน่อยเนาะว่าใช้ต้นตออะไรถ้าเราไม่ต้องการกินมะม่วงกะล่อนเราก็ อย่าไปเลือกที่เขาใช้ต้นตอมะม่วงกะล่อน ขนาด ต่อขึ้นมาอีก3ชั้นก็ยังเป็นมะม่วงกะล่อนหมดเลยกิน นี่ก็ บางคนก็เรียกว่าน้ำดอกไม้ม่วงที่จริงก็คือมะม่วงจินซิง ผลนี้ก็ประมาณกิโลกว่าๆ สวยมิเถานี่ออกก่อนเขา สุกจนจะหมดต้นแล้ว ปีนี้จะสังเกตนะไม่มีแมลงวันทองนะ คือไม่ใช่ว่าไม่มีแต่โดนกำจัดโดย นกหางพัด สวยมิเถานี่ดกมากแต่ก็ออกก่อนเขา คือนกหางพัดนี่เขามีประโยชน์มากๆเราอย่าไป ไล่เขา มีเศษเนื้อเศษอะไรก็มาแขวนให้เขาบ้าง พอแมลงวันบ้านมาเกาะ เขาก็จะมีอาหารเยอะเขาก็จะอยู่คอย กินแมลงวันทองให้เราด้วย อยู่ที่นี่ไม่เคยไล่เลยนก บางทีเดิน ดูแลสวนนี่ เขาก็มาเดินอยู่คู่กับเราแหละพาลูกเขามาเลี้ยงอยู่คู่กับเราไม่ว่าจะไก่นา หรือว่านกอื่นๆนี่ก็ชมม่วงอมฟ้านะ นี่คือกุ้ยเฟย กุ้ยเฟยนี่สีสวย พันธุ์นี้ก็ดกมากๆเลย บางคนถามว่าเอ๊ะ ทำไม ของเขานี่มันสวยจังเลยก้านเกินไม่มี คือเคล็ดลับไม่มีอะไรมากหรอก ท่านเอาถุงเจาะรูข้างล่างแล้วถุงหูหิ้วเนี่ย หุ้มขั้วผล เสร็จแล้วก็กรรไกรนี่ตัด ก้านผลที่ไม่ติดผลออก ตัดนะแล้วก็เอาถุงหุ้มนะตอนเย็นนะเช้ามาปลดออกเจาะรูสองข้างเผื่อเช้าเราไม่มีเวลาตอนเย็นเรามาปลดออกหรือว่าเผื่อฝนตก ดก ดกมากเลยปีนี้ สวยงามมาก บางคนก็ว่าเอ๊ะพันธุ์นี้ใบไหม้ง่ายใช่ ไม่ได้เกิดจากเชื้อราหรือว่า ขาดสารอาหารนะครับ ถ้าใบไหม้เราจะทำอย่างไร กรรไกรตัดผ้าทั่วไปนั่นแหละครับ ตัดปลายใบที่ไหม้ออก คราวนี้ก็สวยทั้งต้นเลยนะ ไปบางทีก็เอะอะอะไรเขาก็ ให้ใช้แต่ยาท่านก็ใช้เป็นธรรมชาติของสายพันธุ์เขานะครับ เนี่ยผมไม่มีเวลาเนี่ยใช้กรรไกรเนี่ยตัดออกถ้าปลายมันเนี่ย ปลายใบที่ไหม้มันก็จะสวยมาก โอ้ออกเยอะมากเลย สวยงามนะครับ ข้อดีของนกหางพัดนี่แหละทำให้เราไม่ต้องห่อผล ยกเว้นแต่ที่เขาสั่งไว้เป็นพิเศษ ก็ต้องห่อเพื่อให้ผลใหญ่ถ้าห่อผลแล้วผลจะใหญ่ขึ้นนะครับ นะ จะถ่ายให้หมดทุกมุมก็ยากหน่อย จักรพรรดิก็ดก ได้อยู่ปีนี้ก็สัก30ผลแล้วแหละผลเป็นกิโลได้ไม่มากนะครับ เสียงเจียวจ้าวนี่ก็คือ รังนกกระจาบ <laughs> เขาอยู่มาหลายปีแล้วล่ะบางช่วงเขาก็อพยพไปบ้าง2 เดือน3 เดือนแล้วเขาก็กลับมาใหม่ ก็เป็นประโยชน์เยอะ มะม่วงนี่บางสายพันธุ์นะครับ เขาบอกว่าราคากิโลละเป็นแสนผมไม่อยากให้ท่าน ตื่นเต้นมันไม่มีนะครับ บางทีเราก็จะเห็นเนาะ แตงโมผลละ 4-5 หมื่น โอ้ไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลย จักรพรรดิต้องขออภัยด้วยฉุกละหุกจริงๆเขาสั่งไว้เยอะ คือมะม่วงนะถ้าเขาช่วยเหลือเป็นการกุศลเช่นช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกร เขาก็ประมูลกัน กิโลละเป็นแสนนะเป็นเรื่องปกติแต่ท้องตลาดนะไม่มีนะครับ บางสายพันธุ์ก็700 800ที่ประเทศเขามันปลูกสายพันธุ์อื่นไม่ได้เขาก็ช่วยเหลือกันไป ก็ บางคนว่ามะม่วงสีจะมีกลิ่นขี้ไต้ไม่มีเลยครับของผมมีอยู่11สายพันธุ์นี่ไม่มีกลิ่นขี้ไต้สักสายพันธุ์เลย อันนี้ยืนยันตรงๆเลยไม่ใช่ว่าเพื่อให้คนมาซื้อหรืออะไรไม่ใช่ มันอาจจะเป็นที่การใส่ปุ๋ยของเราการดูแลของเรานะครับ ไม่ว่าจะพันธุ์อะไรก็ไม่มีกลิ่นขี้ไต้เลย สาระอีกอย่างคือ ท่านจะเห็นก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วนี่คืองาช้างแดง มีผลอยู่ไม่กี่ผลเอง เพราะเราไม่สามารถงดน้ำได้ เปิดก๊อกน้ำแทบทุกวัน ก็ทำให้ฤดูหนาวนี่เขาได้น้ำตลอดเขาก็ไม่ค่อยติดผล ก็ ปีนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆท่านไม่ถ่ายตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ หมดรุ่นจะไม่มีให้ท่านดูชมนะครับ ก็ต้องขออภัยมาก ก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะ การปลูกมะม่วงเนี่ย ไม่จำเป็นอย่าไปใช้จุลินทรีย์อะไรเลยครับผมทั้งปีก็ไม่ได้ใช้ ปีนึงอย่างมากก็ใช้เต็มที่นะทั้งบางปีใช้นะก็3 ครั้ง บางคนเนี่ยไปโทษปลวก อย่างบริเวณนี้แต่ก่อนมีปลวก3 ชนิดเนี่ย ปลวกตัวเหลืองนวลปลวกจอมปลวกใหญ่กว้าง3 เมตรสูง2 เมตรก็อยู่ตรงบริเวณนี้ ข้อเสียแล้วก็ปลวกดำอีกข้อเสียของเขาก็คือ เขาจะทำให้ดินเป็นโพรงรากยึดไม่ทั่ว ก็จะทำให้ต้นไม่แข็งแรง พอ ต้นมันตายเขาก็กินต้นมันเราไปเห็นปลวกกินไม้แห้งไปกินกิ่งกินก้าน ต้นที่ตายเข้าเราก็เข้าใจว่าต้นมันตายเพราะปลวก ต้องดูให้ ถึงสาเหตุที่แท้จริงนะครับ ปลวกกินไม้แห้งหรือไม้ เป็นกันแน่ไม่งั้นท่านไป ผิดสาเหตุนี่ต่อให้ท่านกำจัดปลวกหมดแล้วท่านไปใช้จุลินทรีย์จำนวนมาก ไอฮอร์โมนน้ำหมักอะไรต่างๆอะไรแล้วก็ใช้บ่อย ยังไงก็ตายอยู่เหมือนเดิมละครับ ก็อยากจะให้ รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงครับก็ต้องขออภัยมีหงหลงต้นมันอยู่ไกลกับเขามากดกดกมาก จะเดินไปก็ไกลเนาะ ดูก่อนจะถ่ายคลิปมาตัดต่อกันหรือเปล่า นี่คือมะม่วงหงหลงนะครับ ผลสวยงามมากผลหนึ่งก็น้ำหนักจะประมาณอยู่ที่3 ขีด ผลไหนโดนแดดจัดก็จะเป็นสีสวยใน รูปทรงเช่นนี้ ผลไหนโดนแดดไม่จัด สีก็จะไม่สวย แต่ ได้ในส่วนดีก็คือ ถ้าอยู่ในร่มเขาก็จะ ผลใหญ่ <laughs> แต่ผมเป็นผมนะ ผมเลือกผลสวยมากกว่า เนี่ย ผลนี้เขาสุกแล้วผลสุกเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ ไงล่ะสวยจัดเลย ดกนะ ต้นนี้สูงอยู่แค่2 เมตร แต่ว่า ติดผลอยู่40 กว่าผล เกือบ50 ผลนั่นแหละ มันก็สุกไป 4-5 ผลแล้วล่ะ เริ่มสุกแล้ว ปลูกติดร่องก็เลยต้องใช้ท่อ PVC กั้นกระเบื้องเอาดินมาใส่ปลูก นี่คือ ส่วนที่อยู่ในร่ม นี่ก็สุกแล้ว นี่แหละผลเขาจะใหญ่กว่าที่อยู่ โดนแดดนะแต่ว่า สีสันจะไม่ได้ ครับถ้าท่านปลูกมะม่วงนี่ใกล้ต้นไม้ใหญ่เช่นมะขามต้นสัก ต้นไผ่อย่างนั้นท่านจะมา3 วันรดน้ำครั้งไม่ได้นะ ท่านต้องรดทุกวัน3 วันรดครั้งตายแน่เพราะพวกนั้นเป็นไม้กิน น้ำกินปุ๋ยเยอะ ถึงปลูกใกล้ต้นไม้อื่นก็เถอะ2 วันรดที หรืออาจจะรดทุกวันเพราะว่าปกติเขาไม่ให้ปลูก ติดไม้ใหญ่แต่ท่านไปปลูกติดกันนี่ คือการไปบอกว่ากี่วันรดน้ำครั้งนี่ ท่านต้องดูสภาพแวดล้อมด้วยนะ ไม่ใช่ว่า เขาบอกมาอย่างนี้ บ้านเราปลูกต้นไม้เบียดกันซะแน่น เราไป3 วันรดทีมันไม่อยู่แล้วครับตายหมดแหละครับ